สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ เป็นอาหารเจ แล้วก็อิ่มบุญไปด้วยกันกับเมนูนี้ค่ะ และเมนูนี้จะทำยังไงยากหรือง่าย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะแอดมินใช้เป็นขึ้นช่ายแล้วก็ใช้เป็นแครอทแล้วก็ใช้เป็นเห็ดหูหนูค่ะ ทุกอย่างก็หั่นเป็นซอยๆเล็กๆมาเรียบร้อย ต่อไปค่ะก็คือโปรตีนเกษตร ก็จะใช้เป็นโปรตีนเกษตรที่คล้ายกับเนื้อหมูนะนำไปแช่น้ำสัก 10-15 นาทีค่ะ พอแช่น้ำเนี่ยเขาจะอมน้ำก่อนที่เราจะเอาไปประกอบอาหารนะคะ เราจะต้องบีบน้ำออกให้หมดก่อนค่ะ โปรตีนเกษตรทำมาจากถั่วเหลืองนั่นเองค่ะ บีบน้ำออกหมดเรียบร้อยก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะ วัตถุดิบต่อไปค่ะก็คือแป้งมันค่ะใช้อยู่ที่1ช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะก็คือเต้าหู้ถั่วเหลือง เต้าหู้ถั่วเหลืองซื้อมา1หลอด แล้วก็นำมาหั่นค่ะ เดี๋ยวจะนำไปทอดด้วยนะคะ วิธีการหั่นก็คือจะหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ วิธีการหั่นก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือหั่นตรงพลาสติกตรงกลางก่อนแล้วก็เอาออกมา แล้วก็ทำแบบนี้เท่าๆกันค่ะ ให้เป็นแว่นๆนะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ จะนำเต้าหู้มาทอดค่ะ ทอดเต้าหู้ให้เขามีความอร่อยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ให้เต้าหู้จากที่อ่อนๆแบบนี้แข็งขึ้นมานะ เดี๋ยวทอดเต้าหู้เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำมันเยอะจนเกินไป แอดมินจะรินน้ำมันออกนะคะ จะใช้กระทะใบเดิมค่ะ กลับไปรินเอาน้ำมันออกแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่โปรตีนเกษตร ใส่แครอทแล้วก็ใส่เห็ดหูหนูลงไปค่ะ ในส่วนของขึ้นช่ายยังไม่ใส่นะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็ผัดค่ะ ผัดให้เขามีความหอมขึ้นมาค่ะ น้ำแห้งจนเกินไปไม่มีน้ำเลย แอดมินใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ มาปรุงรสชาติค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะใส่แป้งมันค่ะ ก่อนที่จะใส่ก็คนแป้งสักเล็กน้อยนะ จากนั้นก็ใส่แป้งลงไปค่ะ แล้วก็รีบใช้ตะหลิวนะคะ คนเลยแล้วก็เช็คความข้น แอดมินไม่ใส่เยอะนะคะ เอาความข้นเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ถ้าข้นจนเกินไปก็เติมน้ำเปล่าลงไปได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่ขึ้นช่ายลงไป ถ้าอยากได้ความข้นอีกหรือว่าอยากได้น้ำอีกก็เติมลงไปได้นะคะ น้ำราดทรงเครื่องของเราก็เสร็จแล้ว จากนั้นเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่นค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ